สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกันนะคะในรายวิชาคณิตศาสตร์ของชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะ เจอกันเป็นคลิปที่ห้าสิบสองแล้วนะคะ คลิปนี้คุณครูจะพาเราขึ้นวิธีทำใหม่นะคะ เปิดหนังสือค่ะหน้าที่หนึ่งร้อยสิบเก้านะคะ วิธีนี้ก็จะเป็นตัวตั้งสี่หลัก แล้วก็ตัวคูณสามหลักนะคะ เรามาดูที่ตัวอย่างที่หนึ่งเลยนะคะ พิจารณาค่ะการหาผลคูณของ ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คูณกับ สี่พันเก้าร้อยยี่สิบสาม นะคะ เนื่องจาก ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คูณกับ สี่พันเก้าร้อยยี่สิบสาม เท่ากับ เราจะวิธีนี้เขาจะให้เราแยก ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะคะ ออก ก็จะแยกได้หลักร้อยก็เป็น ห้าร้อย บวก เจ็ดสิบ บวก หนึ่ง นะคะ แล้วก็ใส่วงเล็บด้วยนะ คูณ คูณกับ สี่พันเก้าร้อยยี่สิบสาม ค่ะ เท่ากับ เราก็ต้องกระจายไปทั้งหมด สาม วงเล็บ ก็วงเล็บแรกก็เป็นเอา ห้าร้อย ค่ะ คูณกับ สี่พันเก้าร้อยยี่สิบสาม วงเล็บที่สอง เจ็ดสิบ ค่ะ คูณกับ สี่พันเก้าร้อยยี่สิบสาม วงเล็บที่สามนะคะ หนึ่ง คูณกับ สี่พันเก้าร้อยยี่สิบสาม เท่ากับ เท่ากับเท่าไหร่คะ ก็เอาผลคูณค่ะที่เราหาได้นะคะ มาคูณกันค่ะ อ่า เวลาคูณนะคะ อันนี้คือตัวอย่างของเขา แต่คุณครูว่าวิธี วิธีคูณ เราจะต้องไล่ไปทีละหน่วยนะคะ คูณตัวแรกเอาหนึ่งมาคูณก่อน คูณให้ครบทั้งหมดเลย ต่อไปก็เอาเจ็ดนะคะ มาคูณต่อ แล้วก็เอาห้ามาคูณต่อ คุณครูว่ามันน่าจะง่ายกว่าเนาะ เราอันนี้นะคะ ตัวอย่างเขาคูณมาแล้ว คูณมาแล้วนะคะ คูณมาแล้วก็มีผลลัพธ์อยู่ที่ สองล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามสิบสาม นะคะ เรามาดูตามตัวอย่างที่เราจะเรียนในวันนี้เลยค่ะ ก็คือการหาค่าประมาณด้วย แล้วก็คูณด้วย พอเราคูณแล้วเรามาวิเคราะห์กันค่ะว่าสมเหตุสมผลหรือเปล่า อันนี้ค่ะหาผลคูณของ สองร้อยแปดสิบหก นะคะ คูณกับ เจ็ดพันห้าสิบแปด ค่ะ แล้วก็มาพิจารณานะคะว่าสมเหตุสมผลหรือไม่ ตัวตั้งจะต้องเป็นจำนวนที่มากนะคะ ตัวตั้งจะต้องเป็น เจ็ดพันห้าสิบแปด ตั้งคูณกับ สองร้อยแปดสิบหก นะคะ คูณกันแล้วมีผลลัพธ์อยู่ที่ สองล้านหนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยแปดสิบแปด นะคะ พอเราได้ผลลัพธ์แล้วนะคะ เราก็มาดูพิจารณาความสมเหตุสมผลในช่องข้างๆ เนื่องจาก สองร้อยแปดสิบหก นะคะ จะมีค่าประมาณอยู่ที่ สามร้อย สามร้อย ได้ยังไง ถ้าเราจะประมาณค่าในหลักร้อย เราก็ต้องดูที่หลักสิบ หลักสิบเป็นเลขแปดใช่ไหมคะ ถ้าเป็น ห้า หก เจ็ด แปด ให้เราเพิ่มอีกหนึ่งจำนวนค่ะ ในหลักถัดไปหลักถัดไปก็คือหลักร้อยใช่ไหมคะ หลักร้อยเป็นเลขสอง เลขสองบวกอีกหนึ่งก็เป็นสามค่ะ พอบวกกันแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนนะคะ ให้เป็นเลขศูนย์ก็คือหลักสิบหลักหน่วย เปลี่ยนให้เป็นเลขศูนย์ให้หมดก็จะอยู่ที่สามร้อยนะคะ ตรงนี้ เจ็ดพันห้าสิบแปด ค่ะ จะมีค่าประมาณอยู่ที่ เจ็ดพัน นะคะ หลักร้อยของเราเป็นเลขศูนย์ เราก็ต้องยังไงคะ คงค่าไว้เหมือนเดิม แล้วก็เปลี่ยนให้หมดเป็นเลขศูนย์นะคะ และตรงนี้ให้เรานำค่าประมาณที่เราหาได้ก็คือ สามร้อย คูณกับ เจ็ดพัน นะคะ จะเท่ากับ สองล้านหนึ่งแสน ดังนั้นสมเหตุสมผลไหม ก็เป็น สองล้านเหมือนกัน แสดงว่าสมเหตุสมผลนะคะ เราเปิดหนังสือต่อนะคะ ที่หน้า หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ คุณครูจะทำให้ดูหนึ่งข้อนะคะ ที่เหลือหนูทำเองนะคะ ข้อที่หนึ่งคุณครูจะทำให้ดูก็คือ เก้าร้อยแปดสิบสอง คูณกับ หกพันสามร้อยเจ็ด ค่ะ ก็เรามาดูนะคะ วิธีทำเราจะต้องทำในกรอบตรงนี้ก่อนนะคะ หาผลลัพธ์เสร็จแล้วเราค่อยไปพิจารณาความสมเหตุสมผลนะคะ ตัวตั้งจะต้องเป็นจำนวนที่มากเสมอก็คือ หกพันสามร้อยเจ็ด ค่ะ ตั้ง คูณกับ เก้าร้อยแปดสิบสอง นะคะ ตัวคูณอันดับแรกหลักหน่วย เจ็ดคูณสองเป็น สิบสี่ ก็ใส่สี่ทดหนึ่ง สองคูณต่อไป สองคูณศูนย์ได้เท่าไหร่คะ ได้ศูนย์บวกตัวทดหนึ่งเป็นหนึ่งนะคะ สอง สามเป็นหก สอง หกเป็นสิบสองค่ะ ต่อไปแปดนะคะ แปด เจ็ดเป็นเท่าไหร่คะ แปด เจ็ดเป็นห้าสิบหกก็ใส่หกค่ะ ทดห้าต่อไป แปด ศูนย์ได้ศูนย์ค่ะ บวกตัวทดก็เป็นห้านะคะ อย่าลืมใส่ตรงนี้ ต่อไป แปด สามเป็นเท่าไหร่คะ แปด สามเป็นยี่สิบสี่ ก็ใส่สี่ค่ะ ทดสอง ต่อไป แปด หก เท่าไหร่คะ เป็นสี่สิบแปดใช่ไหมคะ บวกตัวทดอีกสองค่ะ เป็นห้าสิบนะคะ ต่อไปหลักร้อย หลักร้อยข้างล่าง เราก็ต้องใส่เลขศูนย์สองตัว เพราะว่าหลักร้อยมีเลขศูนย์สองตัวใช่ไหมคะ ต่อไป เก้าคูณเจ็ด เท่าไหร่คะ เก้าคูณเจ็ด เป็นหกสิบสาม ก็ใส่สามค่ะ ทดหกนะคะ ต่อไป เก้า ศูนย์ ได้ศูนย์ มีตัวทดหกค่ะ ก็เขียนลงไป ต่อไป เก้า สาม เป็นยี่สิบเจ็ด ก็ใส่เจ็ดค่ะ ทดสอง เก้า หก เป็นเท่าไหร่คะ เก้า หก เป็นห้าสิบสี่ค่ะ บวกตัวทดสองเป็นห้าสิบหกนะคะ เอาทั้งสามจำนวนนี้นะคะ มาบวกกัน พอบวกออกมาแล้วนะคะ คำตอบจะอยู่ที่ หกล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นสามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ค่ะ เรามาดูพิจารณาความสมเหตุสมผลของเรานะคะ ก็ค่าประมาณค่ะ เก้าร้อยแปดสิบสอง จะมีค่าประมาณอยู่ที่ หนึ่งพัน นะคะ หกพันสามร้อยเจ็ด ค่ะ จะมีค่าประมาณอยู่ที่ หกพันสามร้อย นะคะ คำว่าและให้เรานำค่าประมาณมาคูณกัน เอา หนึ่งพัน ค่ะ คูณกับ หกพันสามร้อย นะคะ ก็จะมีผลลัพธ์เท่ากับ หกล้านสามแสนนะคะ ข้อนี้ก็ หกล้านเหมือนกัน หกล้านเหมือนกัน แสดงว่าสมเหตุสมผลนะคะ ข้อที่สองให้หนูไปทำเองนะ เรามาดูการบ้านของเรานะคะ แบบฝึกหัดค่ะ หน้าที่ ห้าสิบสาม และหน้าที่ ห้าสิบสี่ นะคะ ให้หนูทำตามตัวอย่างที่คุณครูพาทำนะ เดี๋ยวคลิปหน้าคุณครูจะมาเฉลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ